ในประเทศไทยเนี่ย จะมุ่งสร้างอุโบสถ
ครับ
มุ่งสร้างพระพุทธรูปในพม่ามุ่งสร้างเจดีย์
ครับ
ส่วนในศรีลังกาไม่มุ่งทั้งเจดีย์ไม่มุ่งทั้ง พระพุทธรูป
แล้วก็ทำอะไรหลวงพ่อ
ต้นโพต้นพระศรีมหาโพธิ์ มาถึงเรื่องที่พิธีกรถามว่าพระ จีนพุงพลุ้ย
ครับ
มาจากเรื่องนี้แหละ
ฮะ
ท่านพระมหากัจจายนะท่านก็มาคิดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ท่านสลดใจมาก
อ๋อ
ว่าการมีรูปงามนี้ มันไม่มีประโยชน์แล้วท่านก็เลยอธิษฐานจิต
ฮะ
ให้มีรูปร่างเตี้ย
อ่า
อ้วน
โอ้
พุงพลุ้ย
โอ
ให้มีรูปร่างไม่งาม
้
แต่ท่านก็ยังมีชีวิตอยู่นะแต่ว่าเป็นรูปร่างที่ไม่งามแล้ว
ครับ อ่า
ต่อมาเมื่อท่านนิพพานแล้วพระพุทธศาสนาก็แพร่หลายขยายไปยังเมืองจีนยังเมืองนั้นเมืองนี้คนจีนเมื่อทราบประวัติท่าน
ครับ
ก็เลื่อมใสศรัทธา
อ่า
ก็หล่อรูปท่านขึ้นมาแล้วก็ผลปรากฏว่าไปตั้งที่วัดใดคนไปไหว้คนไปบูชาเนี่ย
ใช่
มักจะประสบความสำเร็จ
อ่า
บางคนไปรูปที่ท้อง
ครับ
ก็ตั้งครรภ์
เออ
ได้คนดีมาเกิด
เออ
ดังนั้นพุทธศาสนาในประเทศจีนเนี่ย
ครับ
พูดตรงๆเลยนะ
ฮะ
คนรักพระมหากัจจายนะเนี่ย
อืม
มากกว่าพระประธานในโบสถ์อีก หนึ่งเข้าถึงง่าย
อืม
คือเข้าถึงง่ายแล้วก็เด็กๆจะชอบมาก
อืม
ดังนั้นเราต้องมองว่าพระพุทธศาสนาในโลกนี้ถ้าเราสังเกตนะในประเทศไทยเนี่ย จะมุ่งสร้างอุโบสถ
ครับ
มุ่งสร้างพระพุทธรูป
อืม
ส่วนในพม่าไม่ ในพม่ามุ่งสร้างเจดีย์
ครับ
ส่วนในศรีลังกาไม่มุ่งทั้งเจดีย์ไม่มุ่งทั้ง พระพุทธรูป
แล้วก็ทำอะไรหลวงพ่อ
ต้นโพต้นพระศรีมหาโพธิ์
อ๋อ
ดังนั้นต้นโพเกิดในศรีลังกาเนี่ย แม้กลางถนนก็ต้องตัดถนนเลี่ยง
โอ้ยยา
ต้นโพนั้นเป็น บริโภคเจดีย์ ส่วนพระพุทธรูป ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอุเทสิกะเจดีย์ส่วนพ้ม่านั้นเป็นธาตุเจดีย์
โอ ครับ
ไหว้เจดีย์คนละแบบ
ครับ
ทีนี้พระอรหันต์ก็ประเทศไทยก็ไหว้ พระโมคคัลลาพระสารีบุตร
อืม
พม่าไหว้พระอุปคุต
ครับ
เมืองจีนไหว้พระมหากัจจายนะ
โอ้
ที่ไปที่มาคร่าวๆย่อๆก็จะประมาณนี้
หลวงพ่อเมื่อกี้ที่บอกว่าพระมหากัจจายนะเนี่ยท่านมีรูปงามแล้วก็คือท่านเทศเสียงดีท่านย่อความได้เป็นพิสดารอะไรเงี้ยนะแน่นอนท่านก็มีฤทธิ์ด้วยแหละ ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะที่คนจีนเขาว่าเนี่ยผมเคยคุยกับคนที่เป็นเพื่อนชาวจีนเขาบอกว่าเขาคิดว่าคือเป็นเรื่องของทรัพย์สมบัตินั่นแสดงว่าคือนั่นก็เป็นความเชื่อเขา
เป็นความเชื่อฮะ
แต่ความจริงๆแล้วคือเอตทัคคะของพระสังกัจจายน์หรือว่าพระมหากัจจายนะนี่คือเรื่องของการย่อความให้พิสดารใช่ไหม
ย่อความให้พิสดาร
คำว่าย่อความให้พิสดารเนี่ยถ้าเกิดแปลให้ง่ายๆหลวงพ่อคืออะไร
ขยายความ
อืม
อธิบายความเข้าใจง่าย
อ๋อ
เอาเรื่องยากๆมาเล่าง่ายๆคือฟังแล้วไม่ยากเลย
อ๋อ ซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือรับรองท่านด้วยเรื่องนี้เลย
ด้วยเรื่องนี้เป็นผู้เลิศที่สุด
อ๋อ
ในการอธิบายความย่อๆให้เข้าใจอย่างง่ายๆลึกซึ้ง
อ๋อ เออ
อย่างเนี้ย นี่เป็นเอตทัคคะเรื่องนี้
นั่นแสดงว่าเอาจริงๆแล้วคือท่านน่าจะเด่นเรื่องปัญญาดิหลวงพ่อ
ไม่ปัญญาท่านเด่นอยู่แล้วท่านยังทูลขอพระพุทธเจ้านะ
อ่า
ก่อนที่ท่านจะนิพพานก่อนที่พระเจ้าจะนิพพานน่ะ
ครับ
ท่านขอให้เรียบเรียงคำสอนเป็นไวยากรณ์แกรมมาเนี่ย
ฮะ
เพื่อจะได้ศึกษาง่ายๆ
โอ
จึงส้มัยปัจจุบันนี้จึงมีคัมภีร์หนึ่ง
ครับ
เรียกว่าคัมภีร์มหากัจจายนะก็มาจากที่ท่านเรียบเรียงแล้วแต่ยังไม่จบ
อ๋อ
ยังไม่เสร็จ ก็ท่านนิพพานก่อน
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ก็ ที่ท่านเรียบเรียงไว้ก็นำมาต่อยอดเป็นหนังสือแกรมมาก็เรียกว่าเป็น
ฮะ
หลักสูตรที่สอนภาษาบาลี
ครับ
ภาษาบาลีนี่เป็นอักษรศาสตร์นะฮะ
ฮะ
ส่วนวิชาธรรมะนั่นเป็นวิชาเนื้อธรรมขยายธรรมแต่ว่า
ครับ
ในส่วนของภาษาบาลีเนี่ยเป็น ภาษาศาสตร์
ครับ
แล้วก็ศึกษาโครงสร้างของไวยากรณ์ เมื่อศึกษาไวยากรณ์ได้แล้วแกรมมาได้แล้วก็มาแปลได้
ครับ
ดังนั้นท่านเป็นต้นของการ
อืม
จะรวบรวมคัมภีร์
อ๋อ
คำสอนเนี่ย เพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลัง
อืม
ได้มีหลักยึด
ครับ
ว่าจะเริ่มต้นศึกษาอย่างไร
อ๋อ
นั้นต้องถือว่าท่านมีคุณมากต่อพระพุทธศาสนา
ครับ